เพราะว่าขึ้นหน้ากากอาจารย์มันก็ขึ้นเนาะพระอาจารย์
สวัสดีครับ สายป่วน Family สวัสดีครับ
ลูกหลานมาเยี่ยมพระอาจารย์สงวนทรงเมตตา
วันนี้น้องภูมิพามาทำบุญ
ให้โชคมาแล้วว่าซั่นว้ายบ่สมเป็นหยัง
วัดเทพนิมิตรครับ
ของจริงอาจารย์ก็เว้านั่น
วัดพระอาจารย์สงวนครับ
เป็นลูกหลานมาเยี่ยมพระอาจารย์ว่าซั่น
พาเป็นลูกหลานมา เยี่ยมพระอาจารย์สงวนครับ
เดี๋ยวต่อไปอาจารย์จะบอกเองดอก
<laughs> ทำบุญวัดพระอาจารย์สงวนครับผม นี่แม่น้องภูมิครับ
ค่ะ
มากับยายก็มายายน้องภูมิ
เอาน้องภูมิอย่าไปบีบเล่นนะลูก
ครับ
ของหลวงปู่ลูก
ครับมากราบพระอาจารย์สงวนครับ
สาธุสาธุอันนี้ช่องไหนเนาะ
ช่องสายป่วน Family ครับผม
สายป่วน Family ไอตัวเล็กเนาะ
<laughs>
พอดีวันนี้ได้มาเยี่ยมหลวงปู่เนาะอาจารย์สงวนก็เมตตาเยอะดอกลูกหลานมาเยี่ยม ว่ามีหยังฝากโดนๆเห็นกันเท่ยนึงก็ฝากช่องสายป่วน Family มาเด้อเป็นช่องของลูกหลานอาจารย์นี่ละ เบิ่งกันไปยาวๆแต่ว่ามื้อนี้ก็สิตอบรับ
ครับ
เพื่อสนองเจตนารมณ์เพื่อต่อลมหายใจให้อยู่เปิดไปเบิ่งสายป่วน Family เฮาเนี่ยมื้อนี้กะว่า อาจจะดูดีๆฟังดีๆอาจจะได้ต่อลมหายใจให้ลูกให้หลานอยู่จังน้อยนะในส่วนนี้391นี่มันสิเป็นจังใดบัด เดี๋ยวอีกชุดหนึ่งค่อยมาเอาชุดเดียวนี่ซื้อตัวชนะเอาเงินบ่391นี่ทำนั่นละก็ขอให้ได้รวยทุกคนเด้อ
สาธุ สาธุ สาธุ
อันนี้เขาก็เอาปิดไปก่อนของพระอาจารย์เองนะดอกละ450พร้อมส่งนะก็ส่งถ้าก็สั่งทาง FC สั่งทางสายป่วน Family เนาะ จัดส่งได้ก็ติดต่อเข้ามาเงินบ่ขาดมือรุ่นนี้อาจารย์ประกันได้ถ้าเป็น2ดอกอย่างนี้นะคือดอกใหญ่คืออันนี้เป็นจักรพรรดิตะกรุดเสกคาถามหาจักรพรรดิของปู่ดูซึ่งเป็นพ่อของอาจารย์เอง108จบพวกนี้จะเป็นมหาอำนาจมหาบารมี เรียกว่าเงินทองมีไหลมาบ่พอมีก็มีบ่พอก็ได้ก็ได้แคล้วคลาดปลอดภัยรุ่นนี้ถ้ามี2อย่างติดตัวคือ 1,500 พร้อมค่าส่งนะ
สาธุ